เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของไข้หวัดหมู G สี่ ซึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่เราจะต้องเฝ้าระวัง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าในเรื่องของไข้หวัดหมู G สี่ เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ สาระความรู้ตรงนี้จัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ สำหรับไข้หวัดหมู G สี่ หรือ G สี่ เนี่ยนะครับ ถือเป็นโรคอุบัติใหม่ เนื่องมาจากการที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยพบไข้หวัดหมู ซึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเฉพาะที่ควบรวม สาม สายกำเนิดเข้าด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง เชื้อในหมูที่พบในทวีปยุโรป โดยมีส่วนของนกในทวีปเอเชีย สอง ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า เอช วัน เอ็น วัน สาม หมูในทวีปอเมริกาเหนือที่มียีนไข้หวัดใหญ่จากนก มนุษย์ และหมู สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ยังไม่พบการแพร่เชื้อไข้หวัดหมู G สี่ จากสัตว์สู่มนุษย์มากนัก แต่เชื้อเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์และแพร่ระบาดในมนุษย์ได้นะครับ ความเสี่ยงที่น่ากังวลในเรื่องของการแพร่จากมนุษย์สู่มนุษย์เนี่ยนะครับ ผู้ติดเชื้ออาจไม่แสดงอาการในช่วงเริ่มต้น แต่สามารถพัฒนาโรคไปสู่แสดงระยะแสดงอาการเล็กน้อย ไปจนถึงการกลายพันธุ์ที่นำไปสู่การติดเชื้อที่แสดงอาการรุนแรงนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการติดต่อระหว่างมนุษย์สู่มนุษย์ในที่สุด ลักษณะอาการสำคัญเนี่ยจะมีไข้ปวดหัว คล้ายกับไข้หวัดใหญ่ทั่วไป และไข้หวัดใหญ่ชนิดรุนแรง แนวการป้องกันนะครับ ประชาชนควรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ก็คือใช้มาตรการเดียวกับโควิด สิบเก้า นะครับ โดยการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยสบู่ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์สม่ำเสมอ รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างเคร่งครัด ก็จะสามารถป้องกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของไข้หวัดหมู G สี่ เนี่ย เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่เราจะต้องเฝ้าระวัง โดยวันนี้นะครับ เราปฏิบัติเหมือนกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เลยนะครับ คือสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ก็จะสามารถป้องกันโรคนี้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ